สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการแม่จัดให้ by Chic Clinic ค่ะวันนี้เราอยู่กับนักแสดงสาวสวยจากเดอะไทยน้องน้ำฝนค่ะ
จัดให้ by Chic Clinic ค่ะ สวัสดีค่ะ น้ำฝนเดอะไทยค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะจะพาน้องน้ำฝนนะคะ ไปบุกอาณาจักรกระเป๋าแบรนด์ Viranda ค่ะ ที่นี่นะคะ นอกจากจะมีกระเป๋ารองเท้าเกรดพรีเมียมแล้วเนี่ยยังมีสปากระเป๋าอีกด้วยนะคะ
อ่าใช่ค่ะฝนได้ยินว่าเขาเปิดเป็นคอร์สสอนด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ที่นี่นะคะถ้าเรียนจบคอร์สนะคะ สามารถนำไปประกอบเป็นอาชีพได้เลยนะคะ
อ๋อดีเลยค่ะฝนว่ากำลังจะหาอาชีพเสริมอยู่พอดีเลยค่ะ
ค่ะ งั้นเราไปเลยไหมคะ
ไปเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับคุณไอนะคะ เจ้าของแบรนด์ Viranda ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ไอนะคะ ไอราดากิตยาพงษ์พันธ์ค่ะ
ค่ะคุณไอคะที่นี่นอกจากจะมีกระเป๋าสวยๆให้เรามาเลือกซื้อเลือกชมกันได้แล้วเนี่ยยังมีบริการอื่นๆเพิ่มเติมอีกไหมคะ
ใช่ค่ะ มีค่ะ นอกจากเราจะทำแบรนด์เป็นของตัวเองแล้วนะคะ ก็คือชื่อแบรนด์ Viranda เนาะ เหมือนที่เห็นกันนะคะ ก็เรายังรับผลิตนะคะ แบรนด์เครื่องหนังนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรองเท้านะ กระเป๋านะคะตั้งแต่เป็น
อ๋ อ
อืม
หนังประเภท exotic นะคะ แล้วก็รวมไปถึงหนังวัวหนังแกะนะคะ
อืม
ในงบประมาณที่ลูก้ค้ามีด้วย
โอ
อื
ค่ะ
perfect มากเลยค่ะ
ม ค่ะและอย่างหนึ่งเลยที่อยากจะสอบถามนะคะ ก็คือว่าเห็นว่ามีสปากระเป๋าด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เราก็จะเป็นบริการครบวงจรเลย ก็คือเราผลิตแล้วนะคะ เรายังรับดูแลด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำความสะอาดบำรุงรักษาเครื่องหนังของลูกค้า แล้วก็รวมไปถึงของการซ่อม แล้วก็การทำสีอีกด้วยนะคะ
ครบเลยเนาะ
ค่ะค่ะ
ครบเลยใช่ค่ะ
แล้วก็ยังมีคอร์สแบบว่าที่แบบสอนด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้คือเราก็เล็งเห็นว่า เอ่อ คนเนี่ยต้องการอาชีพที่สอง หรือบางทีตรงนี้มันสามารถเป็นอาชีพหลักให้กับ ให้กับคนได้เลยนะคะ ถ้าเกิดตั้งใจทำจริงๆ เรามีการสอนนะคะ ทำสปากระเป๋า แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของคอร์สซ่อมทำสีด้วยนะคะ ตอนนี้เรามีการสอนในคอร์สเนี้ยแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทสำหรับคนเชียงรายเท่านั้นด้วยนะคะใช
work มากแม่
่
งั้นเดี๋ยวเราไปชมกระเป๋ากันเลยไหมคะ
ได้เลยค่ะได้
ค่ะ
พี่ไอพาชม
เลยค่ะ
ค่ะ อันนี้ใบนี้สวยเนาะ
ค่ะ อันนี้จะเป็นหนังจระเข้ค่ะคุณนุ่มใช่
อื
เป็นหนังจระเข้
ม
แต่ว่าจะเป็นจระเข้แบบพันพันนอก อันนี้จะเป็นหนังของสิงคโปร์
อื
ค่ะ จะเป็นหนังแบบ glazing ก็คือเป็นหนังหนังแก้วอืม
ม เข้าแบรนด์เวอร์
ใช่ แล้วก็อาจจะเอามาเพิ่มมูลค่าได้โดยการที่เราทำแบบเป็น Swarovski อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ก็ก็ทำได้ทั้งหมดเลยตั้งแต่หนังวัวหนังจระเข้แท้ก็คือทำได้หมด
อ๋ออันนี้หนังจระเข้อันนี้หนังอะไรนะคะ
อันนั้นหนังวัวค่ะ เป็นหนังวัวแบบแบบพิมพ์ลายลิ้นจี่เนาะเขาเรียกว่าหนังเอฟ
อ๋อ อ๋
ต้องจับดู
ส้มอย่างเงี้ยค่ะ
อ
สี่
ใช่ค่ะ
อืมอุ้ยอันนี้น่ารักอ่ะ
มาด้านนี้
น่ารัก อันนี้ก็เป็นหนังวัวค่ะคุณ
อันนี้น่ารัก
ตะมุตะมิ
นุ่ม
สวยเป็นเรื่องเป็นราวนะครับ
สวยเป็นเรื่องเป็นร
อืม
เออแต่ถ้าพี่โอใส่ก็
าว
สวยวิ่งราว
สวย
เออ
ราว
สวยวิ่งราว สวยวิ่งราวเลยค่ะ
เราจะไม่ทำอย่างนั้นนะคะคุณ
วางวางวางนะครับพี่อะไรครับ
วางค่ะวางค่ะ
สวยอ่ะชอบใบนี้อืม
ใช่ อันนี้ก็จะเป็นหนังวัวแต่ว่าลูกค้าส่วนใหญ่ที่ซื้อไปอะค่ะ เขาก็จะมีความมีความสุขเวลามีคนทัก
เรื่องของสปานี่เป็นเจ้าแรกในเชียงรายด้วยใช่ไหมคะสปา
เป็นเจ้าแรกในเชียงรายแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นเจ้าแรกในภาคเหนือที่มีการเปิดสอนค่ะเพราะว่าคอร์สเหมือนที่เมย์บอกนะ
อืม
เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนี่ยคือเป็นคอร์สที่แบบมันแลกความรู้ไปอะ
อืมอืมอืม
มันถูกมากเพราะว่าราคาปกติแล้วเราเราเรียนกันที่
อืม
เจ็ดพันเก้าร้อยบาท
อืม
คนที่แบบใช้แบรนด์เนมจะรู้จักแบรนด์นี้อยู่แล้ว แต่ว่ามันมีหลาย section มาก ๆ เลย คือเขาจะแยก category ค่อนข้างละเอียดทำความสะอาดอ่าเป็นน้ำยาที่เป็นทรีทเมนต์นะคะ กันน้ำแล้วก็จะแยกประเภทกระเป๋าเลยว่าทำกับอันนี้เช่นทำกับ cowhide cowhide ก็คือตรงหลุยอะค่ะ
อื
อ่าเป็นเป็นหนังของหลุยสีสีน้ำน้ำตาลนั่นนะคะ
มอืม
คือเขาแยกเลยค่ะ อันนี้สำหรับอ่าหนังพวก exotic พวกหนังงูหนังจระเข้อะไรเงี้ย คือเขาแยกเลย
อืม
เพราะว่าเขาเขาทำสูตรออกมาแต่ละสูตรเนี่ยเพื่อหนังประเภทนั้นๆโดยเฉพาะเลย
อืม
อย่างเงี้ยค่ะอ่าฮะ
ก็จะเฉพาะ
ตัวนี้คือเงาวับจับตามากอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าต้องรู้วิธีพ่นด้วย
อืม
มันก็ต้องมีวิธีการของมันอย่างเงี้ยค่ะ คือจริงๆอ่ะการ การทำสปา มันมันไม่ได้มันไม่ได้มีต้นทุนเกี่ยวเกี่ยวกับเรื่องของตัวน้ำยาเยอะเท่าไหร่ เพราะว่าอย่างกระเป๋าหนึ่งใบอย่างเงี้ยสมมติว่าคุณนุ่มส่งมาทำใช่ไหมแล้วรวมซ่อมรวมอะไรด้วยสมมติทำสปาครบวงจรเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ทำกันน้ำด้วยเนี่ย ไม่รู้ว่าสามอาทิตย์จะอยู่หรือเปล่า แต่ว่าถ้าเกิดว่าอย่างเงี้ยอาใบอย่างเงี้ยเอามาทำสปารวมกันน้ำอย่างเงี้ยสองวันเสร็จนะ
อื
เพราะว่าน้ำยาต่างๆ เราต้องให้เขาเซ็ตตัวเอง
ม
เราจะไม่ใช้
อืม
ตัวช่วยโดยการเป่าได้หรืออะไรอย่างนี้ค่ะ
อ๋อ เหมือนกันคลินิกก็คือ
ใช่
อ่าเรื่องของตัวยาต้นทุนยาอะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนประมาณว่าคลินิกที่ไหนก็มีโบท็อกที่ไหนก็มีฟิลเลอร์แต่ว่าที่ราคามันแตกต่างกันเนี่ยมันเป็นเรื่องของฝีมือคุณหมอ
ใช่ ใช
ประสบการณ์ของคุณหมอ
่ ใช่
การทำสปากระเป๋าก็เหมือนกันก็คือต้นทุน
ผลลัพธ์ที่ออกมาอืม
ต้นทุนของผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยอ่าเท่ากันหมดแต่ว่าราคาก็คืออยู่ที่ฝีมือใช่ไหมคะเนาะ
ของดีต้องใช้เวลาเนาะต้องใช้เวลาฝึกฝนด้วย
ใช่ ใช่ต้องใช้การสะสมประสบการณ์ค่ะ
ตัวนี้จะเป็นตัวที่ทำความสะอาดก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยลงทรีทเมนต์ เหมือนกับผู้หญิงเราเหมือนเหมือนใบหน้าของเราที่เวลาเราเอาไปดูแลที่
อ่า
Chic Clinic ใช่ไหมคะ อันดับแรกก่อนที่เราจะลงทรีทเมนต์หรือว่าทำทำอะไรเกี่ยวกับหน้าเราก็ต้องแบบ clean ก่อน
อ
clean หน้าก่อนเพื่อืให้รูขุมขนเราสะอาด
ม
หรือไม่มีฝุ่นไม่มีคราบ
ค่ะ
อืม
cosmetic อะไรติดอยู่บนหน้าแล้วเราก็ค่อยลง
อืม ลงพวก
ลงตัวทรีทเมนต์หรือเซรั่มหรือน้ำยาอะไรลงไปอย่างเงี้ยค่ะใช่เติมฟิลเลอร์ด้วยนะพี่นุ่ม
ทรีทเม นต์ อื ม อืม
ไม่ได้หมายความว่าเติม
เติมเติมฟิ
เลอร์ให้หนัง
ฟิลเลอร์ได้แต่
ลเลอร์
เงี้ยเหรอคะ
หน้านะใช่
เติมฟิลเลอร์
จริงเห
เติมฟิลเลอร์ให้หนัง
กระเป๋า
รอ
แกะ
อ๋อ
อ่า หน้าเราก็เติมได้กระเป๋าเราก็เติมได้เช่นกัน
อ๋อ
สมมติว่า เราใช้ไปกระเป๋ามันฟีบๆใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราก็เติมฟิลเลอร์ให้มันป่องได้
อ๋อเหมือนแบบชาแนลอะไรที่หนังมันแบ่บแบนลงอะไรอย่างนี้
พองพองโตอ่าใช ถูกต้องเพราะว่าหนังแกะใช้ไปแล้วอ่ะสักพักหนึ่งมันจะเริ่ม loss มันจะเริ่มฟีบลง
อ๋อ
อ่าเราก็สามารถเติมให้มันดูฟูขึ้น
เติมฟิลเลอร์กระเป๋านี่ไง
ถูกอืม
นี่
เติมฟิลเลอร์ใส่โบท็อกซ์ให้กระเป๋าได้
เลอ
เออเติมหน้าแล้วอย่าลืมเติมตรงเป๋านะคะ
อ่า เปลี่ยนสีได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออใช่ใช่
ก็รับรับสปาด้วยใช่ไหมคะหมายถึงว่าถ้าลูกค้าแบบว่าไม่อยากเรียนฉันไม่มีเวลาเรียนแต่ว่าจะมาส่งให้ทำก็คือรับทำ
รับสปาด้วยค่ะ ได้ค่ะเดี๋ยวเราจะมีเปิด เปิดสาขาแรกอย่างเป็นทางการก็คือตึกด้านหน้านี้นะคะ แต่ว่าตอนนี้ตึกยังไม่เสร็จนะคะ
อืม ค่ะ
ค่ะ ตรงนั้นก็จะเป็น part ของสปากระเป๋าอย่างเดียวเลยค่ะ
อ๋อแล้วถ้าสมมติว่าแบบจะรับที่ที่รับเนี่ยหมายถึงว่าแบบเฉพาะแบรนด์เนมหรือว่ากระเป๋าแบบว่า
ได้หมดเลยค่ะ ได้หมดเลยเพราะว่าจริงๆแล้วเพมองว่ากระเป๋าอย่างบางใบอ่ะ
อ๋อ
มันเป็นคุณค่าทางจิตใจเนาะ
อืม
บางทีแบบคุณพ่อซื้อให้ คุณแม่ซื้อให้ สามีซื้อให้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันมันอาจจะไม่ได้แพงในสายตาของคนอื่น แต่ว่ามันมีคุณค่าทางจิตใจ คืออย่างน้อยที่สุดเขาเอามาทำแล้วเขาเวลาเขาเอากลับเอาไปใช้งานอ่ะ ความทรงจำดีๆเขายังอยู่อะไรอย่างเงี้ยอื
อื
ม
มก็คือไม่ได้จำกัดเฉพาะแบรนด์เนมนะคะ
อันนี้ถ้าใครสนใจอย่างเงี้ยค่ะติดต่อ แบรนด์หรือว่าติดต่อพี่ไอโดยตรงยังไงบ้างอะคะ
ติดต่อได้ทาง ไลน์ ก็ได้ค่ะ เป็นเบอร์โทรศัพท์ค่ะ
ค่ะ
ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สาม หก สี่ เก้า หก สี่ ค่ะ เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวตอบเองค่ะ ตอบเอง
นี
นี่เจ้าของแบรนด์ตอบเอง
่ ได้คุยกับเจ้าของแบรนด์โดยตรงเลยนะคะ
Exclusive Exclusive
ค่ะค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณไอซ์มากๆนะคะที่เปิดอาณาจักร
ค่ะขอบคุณค่ะ
กระเป๋าให้เราเยี่ยมชมกันในวันนี้ค่ะ
ค่ะ ก็วันนี้ก็ขอบคุณ Chic Clinic เช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องมีอะไรเพื่อที่ให้สำหรับแฟนรายการนิดนึงนะคะ
ว้าว
นี่ก็วันนี้นะคะเราจะให้สิทธิ์ นะคะหนึ่งท่านเลยสำหรับการมาเรียนคอร์สทำสปากระเป๋าฟรีไปเลยนะคะ
ให้ฟรีเลยเหรอคะ
จริงเหรอคะ
ใช่ให้ฟรีค่ะให้ฟรีเนี่ยเราต้องให้ฟรีนะคะใช่ค่ะจริงๆมูลค่ามันอยู่ที่
โอ้คุ้มเวอร์ ค่ะ
เจ็ดพันเก้าร้อย บาท
ค่ะ
นะคะเราก็จะสอนเกี่ยวกับเรื่องของการทำสปากระเป๋าพื้นฐาน
ค่ะ
อะไรเงี้ยก็จะมีอาจารย์นะคะช่วยสอนนะคะจริงๆวันนี้จะมีอาจารย์อีกท่านหนึ่งแต่ว่าอาจารย์อีกท่านหนึ่งไม่อยู่นะคะเราให้ฟรีเลยค่ะหนึ่งท่านค่ะกติกาง่ายๆนะคะสำหรับคนที่จะได้รับคอร์สเรียนสปากระเป๋าฟรีหนึ่งท่านนะคะก็คือดูคลิปนี้นะคะแล้วก็กดไลค์นะคะกดแชร์อย่าลืมเปิดเป็นสาธารณะด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมค่ะบอกนิดนึงว่าเหตุผลที่ทำไมอยากมาเรียนคอร์สสปากระเป๋านี้นะคะแล้วก็อย่าลืมแคปหน้าจอนะคะแล้วก็เอามาคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ให้ด้วยนะคะเดี๋ยวจะไปเลือกสุ่มผู้โชคดีกันหนึ่งท่านค่ะ
ค่ะ
ค่ะยังไงถ้าใครชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
ค่ะ แล้วถ้าใครอยากจะให้เราพาไปเสริมสวย เสริมหล่อ พาไปกิน พาไปเที่ยวที่ไหน คอมเมนต์บอกเรามาได้เลยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะ
ไป
สวัสดีค่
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 ะ
ะ
ะ
แม่จัดให้ by Chic Clinic